สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พี่ป้าน้าอาทุกท่านที่อยู่หน้าจอแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันกับบุตรหลานของท่านนะคะ คุณครูแป้งค่ะ คุณครูประจำวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราก็ เรียน วิชาภาษาไทยมาแล้วหลายๆเรื่องนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่หน่วยภาษาถิ่นนะคะ ซึ่งคุณครูสอนภาษาถิ่นภาคอีสาน ภาค ใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาษาไทยมาตรฐานไปแล้ว รวมถึงปริศนาคำทาย ซึ่งคุณครูเห็นนักเรียนส่งงานกันเข้ามามากมายนะคะสำหรับงานวิชาภาษาไทยของคุณครู ใบงานที่เราแจกไปนะคะแล้วนักเรียนได้นำกลับมาส่งคุณครู ตอนที่ เราเปิดในระบบออนไซต์ได้แรกๆนะคะ ทีนี้พอเราสอนในระบบออนไลน์นักเรียนก็ส่งงานทาง Open Chat ในห้องไลน์นะคะ ซึ่งครูก็เช็คงานจากตรงนั้นได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ทำสามารถทำย้อนหลังได้นะคะ เราก็ส่งงานมาคุณครูเช็คให้ทุกคนนะคะ คุณครูเช็คให้ทุกคนทุกหน่วยนะคะอ่ะวันนี้ เราจะไปเรียนเรื่อง เพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านคืออะไรคะครู คุณครูมีสองภาคเลยนะ ภาคที่ครูจะสอนเอง ภาคที่จะให้ผ่าน ผ่านทัศนคติผ่านวิธีสอนของคุณครูโอ แต่ก่อนที่จะไปเจอทั้งสองภาคเนี่ย คุณครูจะให้นักเรียนไปฟังเพลง ฟังเพลง ที่ไม่ใช่เพลงพื้นบ้านหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นเพลงไทยสากล เป็นเพลงไทยสากลเราเนี้ยแหละ แต่ว่าเพลงเนี่ย จะบอก คือจะสื่อว่า เพลงอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรายังไงนะคะทำให้เราเป็นอะไรยังไง มีความมีดนตรีในหัวใจทำให้เราเป็นคนรื่นรมอะไรยังไง นักเรียนไปอาจจะเวอร์ชั่นเก่าเท่าอายุนะคะ เพลงบอกอายุคุณครูแป้งนี่ไม่ใช่รุ่น เก้าสิบ นะ รุ่น แปดสิบ ค่ะ ไปจ้ะ ไหนล่ะ สักครู่นะคะ เป็นเพลงนี้จริงหรือ เป็นเพลงนี้จริงหรือ คุณครูเปิดเพลงนี้ไว้หรือ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยว ใช่แล้วแหละ ต้องใช่แล้วแหละค่ะ ฟังฟังการถ่ายทอด เพลงแล้วก็เสียงดนตรี
สิ่งที่ฉันคิด
ที่ผ่านบทเพลงนี้นะคะ
สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันเฝ้ารอ หรือสิ่งที่ฉันพอใจ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันสัมผัส สิ่งที่ฉันลิ้มลอง หรือสิ่งที่ฉันทำไป จะต้องเป็นจริงได้ ฉันต้องโด่งดังไกล แต่ไฉน ใครใครเห็นเป็นภาพลวงตา ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีจากพวงมาลัย ดนตรีนั่นคือชีวิต จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจ ให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย
อ่า นะคะ สนุกไหม สนุกไหมเอ่ย <laughs> สนุกนะ นะคะ เห็นไหมคะ ดนตรีนั้นคือชีวิตใช่ไหมคะ คนที่มีดนตรีในหัวใจนะคะ ทุก ทุกชนชั้นทุกอาชีพเลยนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนรู้จักผ่อนคลายใช่ไหมคะ อ่า หน่วยนี้ค่ะ เป็นหน่วยเพลงพื้นบ้านนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบได้ที่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เปิดหนังสือประกอบแล้วก็เปิดไปที่หน้าสองร้อยสิบนะคะทุกซึ่งมันจะมีหน่วยที่เราจะต้องเรียนนะคะ เพลงพื้นบ้านที่จะใช้ภาษาถิ่นเป็นเนื้อร้องเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเพลงพื้นบ้านครบสี่ภาคเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคุณครูไม่สัญญาว่าคุณครูจะไปแต่งกายเป็นหางเครื่องของแต่ละภาคหรือเปล่าคุณครูไม่สัญญานะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะนะอ่าอ่ะ เพลงพื้นบ้านคืออะไรคือเพลงที่มันอยู่ในพื้นเหรอครู ไม่ใช่นะจ๊ะเพลงพื้นบ้านก็คือเพลงที่ชาวบ้านแต่งขึ้นเพื่อใช้ร้องเล่นในโอกาสต่างๆนักเรียนเคยได้ยินเพลงพื้นบ้านที่ไหนบ้างอ่ะยกตัวอย่างสิติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเช่นเพลงอะไรอ่ะใกล้ๆตัวนักเรียนเลยค่ะ ลอยกระทงเห็นไหมคะเพลงลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงเพลงเวลามีการแข่งเรือใช่ไหมเพลงเกี่ยวข้าวก็มีนะคะ ซึ่งในชั้นนี้นักเรียนจะเรียนเฉพาะ ไม่หรอกคุณคุณครูจะให้เรียนให้มันรอบด้านนั่นแหละค่ะแต่ว่าเพลงที่คุณครูเอามาฝากก็จะเป็นเพลงกล่อมเด็กแล้วก็เพลงปฏิภาคซึ่งนักเรียนจะทราบว่าเพลงอะไรนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคอีสาน มีอะไรเพลงพื้นบ้านภาคเหนือมีอะไรภาคใต้มีอะไรภาคอีสานนี้สนุกสนานเบิกบานเฮฮามาก เช่นฟ้อนภูไทยเพลงอะไรนะ ฟ้อนภูไทยเซิ้งสวิงนะคะเซิ้งโปงลาง หวังว่าผู้สาวอย่าลืมเสียงซอโปงลางเสียงซอ ออดออแววหวานเคยลองไหมเพลงโปงลางนะคะเพลงเซิ้งตังหวายเซิ้งตังหวายนะคะเซิ้งเอ่อภูไทยสามเผ่าภูไทยภูเขาเซิ้งกระติบเซิ้งแหย่ไข่มดแดงที่คุณครูพูดไปนะคะซึ่งเครื่องดนตรีก็จะเป็นเครื่องดนตรีง่ายๆที่หาได้ที่มีแคนใช่ไหมมีดนตรีโปงลางดีดไห สมัยก่อนมีคนจะให้คุณครูแป้งไปดีดไหอ่ะคุณครูก็ไม่ดีด คุณครูเป็นม้าดีดกะโหลกได้อย่างเดียวนะคะ เพลงพื้นบ้านอีสาน เอ่อ นายก็ก็จะมีทุกจังหวัดนะคะลูกแถวภูไทยก็จะมีที่นครพนมใช่ไหมคะอ่าเพลงโคราชคุณครูเคยอยู่จังหวัดนครราชสีมา น่าอยู่มากเลยนะคะนักเรียนคุณครูอยากจะเป็นสะใภ้นครราชสีมามากเลยอ่ะแต่ก็ไม่ได้เป็น <laughs> เขาบอกว่าใครอยากที่ทำงานหรือว่าใช้ชีวิตที่โคราชนะให้ไปรอดประตูซุ้มประตูเมืองย่าโมอะค่ะคุณครูก็ไปรอดดิบดีมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นคุณครูเป็นนักข่าวนะคะอยู่ที่วิทยุแห่งประเทศไทยที่คุณครูเคย เคยอ่า sample จัดรายการให้ฟังนะนะอ่าคุณครูไปเป็นนักข่าวเสร็จแล้วก็อยากจะไปอยู่มากค่ะคุณครูก็ไปลอดซุ้มประตูปรากฏว่าลอดผิดจ้า ลอดผิดคือลอดออกจากเมืองไปเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้อยู่ชีวิตไปมาก็มาตกลมอ่าคิดว่าจะอยู่ที่หล่มนี่แหละจนเกษียณเลยใครที่จะมาดึงออกจากหล่มได้น่าจะใช้พลังประมาณห้าพลังช้างสารนะคะ อ่ะกลับมาต่อเพลงพื้นบ้านจะเรียงกันตรึมนี่เป็นเพลงเขมรนะคะไปฟังไหม เจิดเอ้ยเจิดเจิดเอ้ยนอตาแอเนียงรอ ได้นะ ได้ยินล็อกคงโกยโกยอายอยว่ามันดีผิดเพี้ยนเครื่องดนตรีถ้าไม่ดีเหมือนคงคอยใครยอยคงคอยอันนี้จะเป็นดนตรีเขมรเดี๋ยวคุณครูจะเอามาให้ฟังแน่นอนนะคะ เพลงล่องโขงเพลงล่องโขงที่นักเรียนเคยได้ยินก็จะเป็นเพลง อ้อมกอดเขมราชเห็นไหมคะอ่าเพลงแอลแคนนักเรียนจะได้ฟังทุกภาคคุณครูรับรองว่าเรียนไทยกับคุณครูแป้งนี่จะบันเทิงสุดขีดไปเลยบันเทิงมากๆแล้วก็จะได้ความรู้ด้วยสนุกด้วยแน่นอนนะคะส่วนเพลงกล่อมเด็กคืออะไรเหมือนเหมือนแม่นาคกล่อมลูกไหมคะอืมคล้ายๆกันนะคะ นอนสาลาลับตาแม่สีกอมอ่าเพลงกล่อมเด็กแต่ละภาคนะคะใช้ยังไงใช้เพื่อร้องกล่อมให้เด็กเพลิดเพลินช่วยให้หลับง่าย คุณครูเคยร้องเพลงกล่อมลูกครูมีลูกเลี้ยงลูกเองกล่อมลูกเป็นลูกลุกขึ้นมาจากเปลแล้วก็พูดว่าแม่ พอเถอะ <laughs> ไม่ได้เลยนะอืมแรงกล่อมเด็กก็จะเป็นทำนองที่อ่อนหวานนุ่มนวลเป็นเนื้อร้องสั้นๆนะคะเพื่อให้ อ่าเด็กแบบกล่อมให้เด็กอยากจะนอนนะคะมีการเอื้อนเสียงยาวๆเนิบๆถ้าได้ฟังตอนกลางคืนแล้วก็วิ่งสี่คูณร้อยไปเลยนะคะเนื้อเพลงก็จะให้ข้อคิดเตือนใจตลอดจนวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนในภาคต่างๆนะคะ เพลงกล่อมเด็กของแต่ละภาคจะมีชื่อเรียกที่ต่างกันภาคเหนือจะเรียกว่า เพลง เพลงอื้อเพลงอื้อแบบอื้อนะแบบ <laughs> อื้อก็คือเหมือนไม่ค่อยออกอื้อ อื้อนะคะส่วนเพลงใต้จะจะเรียกว่าร้องเพลงเรือเพลงช้าน้องภาคอีสานจะเรียกว่าเพลงกล่อมลูกหรือเพลงนอนสลาลับตาแม่สีก้อมนั่นล่ะอ่ะครูแป้งพูดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเรื่องเพลงพื้นบ้าน ผ่านมุมมองคุณครูโอเลยจ้าคุณครูโอคะอยู่ไหนคะครูอ่ะ ให้คุณครูโอสอนแล้วคาบหน้าคุณครูก็จะมีอะไรมาฝากนักเรียนต้องลุ้นแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์
กับการพูดประเภทต่างๆกันไปแล้ว ในวันนี้พี่จะพามารู้จักกับเพลงพื้นบ้านกันบ้าง แต่เอ หลายคนคงสงสัยว่าเพลงพื้นบ้านคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เกี่ยวทนะแม่เกี่ยว อย่ามัวชะแงแลเลี้ยว เดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย
จอยร้องเพลงอะไรน่ะ
ก็ร้องเพลงเกี่ยวข้าวไง
เพลงเกี่ยวข้าวไรไม่เห็นรู้จักเลย
มานั่งตรงนี้สิ เดี๋ยวจอยจะเล่าให้ฟัง ในสมัยก่อนเมื่อถึงฤดูทำนา ชาวบ้านคนใดจะดำนาหรือเกี่ยวข้าว ก็จะขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกัน เรียกว่าลงแขก
แล้วอย่างเงี้ยเขาเพื่อนบ้านจะมาช่วยเหรอ
ช่วยสิ ก็ถ้าเพื่อนบ้านคนใดดำนาหรือเกี่ยวข้าว ตนเองก็จะไปช่วยเป็นการตอบแทน และทุกคนก็จะเต็มใจไปช่วยงาน ซึ่งจะทำให้ดำนาทันฝนที่ตกลงมา และเกี่ยวข้าวได้ทันรวงข้าวสุก
แล้วถ้าไม่ทันฝนที่ตกลงมาล่ะ
ก็จะทำให้เมล็ดข้าวร่วงหล่นจากรวง ทำให้เกิดความเสียหายได้
แล้วถ้าเขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้ว เขาจะทำยังไงต่อ
ถ้าชาวนาเกี่ยวข้าวแล้วก็จะนำไปตากให้แห้ง และช่วยกันนวดข้าวให้เมล็ดข้าวหลุดจากรวง การช่วยเหลือกันช่วยให้เกิดความสามัคคีและทำงานเสร็จจ้า และในแต่ละวันชาวนาจะเล่นเพลงเกี่ยวข้าว เพลงเต้นกำรำเคียว หรือเมื่องานนวดข้าวเสร็จจะร้องเพลงสงฟาง คนหนุ่มคนสาวและคนเฒ่าคนแก่ที่มาช่วยงานจะร้องเพลงตอบกันและทำท่ารำเป็นที่สนุกสนานครึกครื้นจ้ะ แต่ก่อนการเล่นเพลงเกี่ยวข้าวทุกครั้งต้องมีการไหว้ครูเพื่อแสดงความเคารพบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพยดาและธรรมชาติที่ช่วยให้มนุษย์ทำมาหากินได้ผลผลิตมากมาย
แล้วเพราะอะไรถึงต้องมีการไหว้ครูด้วยล่ะ
ก็เพราะว่ามนุษย์ต้องพึ่งพาธรรมชาติในการทำนา ซึ่งคนไทยถือว่าธรรมชาติมีเทพยดารักษาจึงแสดงออกถึงความกตัญญู เช่น ไหว้แม่โพธิ์ศพ ซึ่งเป็นเทวดารักษาต้นข้าว ไหว้แม่ธรณี ซึ่งเป็นเทวดารักษาแผ่นดิน ไหว้แม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดารักษาแม่น้ำลำคลองจ้ะ และในการแสดงความกตัญญูเช่นนี้ ถือเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา
อ๋อ วินเข้าใจแล้วล่ะ
เดี๋ยวจอยจะอ่านเพลงบทไหว้ครูให้ฟังไหมล่ะ
เอาสิ วินอยากฟัง
ระหว่างที่จอยอ่านให้ฟัง น้องๆก็ลองอ่านตามและใส่ทำนองประกอบกันดูนะคะ ลูกจะไหว้โพสีแม่โพศพ แม่นบดารา นางพระธรณีแม่พระคงคา ลูกก็ไหว้ ให้มาปกเกล้าปกผม ลูกรักดั่งร่มโพไซ ไหว้ครูเสร็จสรรพลูกจะคำนับคุณใหม่ ไหว้บิดรมารดา ที่ท่านเลี้ยงมาจนใหญ่ ได้อาบน้ำป้อนข้าว มาแต่ตัวของเรานี่กระไร ทั้งน้ำขุ่นมิให้อาบ ขมิ้นหยาบมิให้ทา ท่านเอาลูกใส่ในเปล ร้องโอ้ละเหละช้าไกว
เก่งมากเลย จอยร้องได้ยังไงล่ะ
ก็ยายเราเป็นคนสอนนะสิ แล้วนอกจากนี้นะ จอยจะยกตัวอย่างเนื้อร้องเพลงเกี่ยวข้าวบางตอนให้ฟังก็แล้วกัน นอกจากความสนุกสนานแล้ว เนื้อร้องยังใช้ถ้อยคำเตือนให้ระมัดระวังในการเกี่ยวข้าว เป็นการแสดงความห่วงใยต่อกันด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น
เสียงหายเหรอคะ เกี่ยวเถอะนะ แม่เกี่ยวช้าช้าเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวที่เกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้าเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะบาดก้อยเอ่ย ทำไมเสียงหายล่ะคะ เสียงหายเหรอคะ หรือว่าให้เรา ให้เราใส่ทำนองเองใช่ไหม คะ อ่ะลองใส่ทำนองดูสิทำนองสนุกเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะคือเนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีเสียงคุณครูเลื่อนไปเลย เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวชาชาเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวอย่ามัวแลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย
ในขณะที่พ่อเพลงและแม่เพลงร้องโต้ต่อกัน ชาวบ้านจะร้องรับท่อนสุดท้ายและปรบมือให้จังหวะหรือใช้เครื่องดนตรี เช่น ฉิ่ง โทน รำมะนา หรือกลองเป็นต้น เพื่อให้เกิดความสนุกสนานครึกครื้นยิ่งขึ้นยังไงล่ะ
ทีนี้วินก็เข้าใจแล้วแหละว่าบทเพลงนี้คืออะไร ขอบใจจอยมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก รู้จักกับเพลงพื้นบ้านกันไปแล้ว คราวนี้เรามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆ ได้ข้อคิดอะไรจากเพลงพื้นบ้าน เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือได้รู้จักความมีน้ำใจและสามัคคีของชาวบ้านค่ะ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ รู้จักกับเพลงพื้นบ้านกันแล้วนะคะ เพลงพื้นบ้านก็ไม่ได้มีแค่เพลงเกี่ยวข้าวอย่างเดียว ก็ยังมีอีกหลายเพลงที่รอให้น้องๆเข้ามาศึกษากัน แล้วในวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
อ่ะ <laughs> ดูให้นักเรียนฟังเพลง ที่จังหวะที่สนุกสนานให้รู้ว่าทำไมคนไทยถึงผูกพันคุ้นเคยกับเสียงเพลง ไม่ใช่แต่คนไทยนะคะทุกทุกคนเลยที่จะมีดนตรีในหัวใจ ที่ช่วยกล่อมเกลา ให้เราเป็นคนที่ อ่อนโยนนะคะให้เราเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นใช่ไหมอ่าทีนี้หน่วยนี้นักเรียนเรียนเรื่องเพลงพื้นบ้านครูก็พาไปรู้จักที่มาของเพลงพื้นบ้านก็คือเป็นเพลงที่ใช้ถ้อยคำง่ายๆใช่ไหมคะในแต่ละจังหวัดวันนี้คุณครูยังไม่บอกนะว่าคุณครูจะแยกย่อยไปที่ภาคอะไรบ้างคุณครูยกตัวอย่างเฉยๆว่าในภาคอีสานมีเพลงพื้นบ้านอะไรยังไงนะคะแล้วก็พานักเรียนไปรู้จักเพลงพื้นบ้านเช่นเพลงเกี่ยวข้าวค่ะคุณครูโอ๋เขาสอนนะคะอ่าทีนี้มีงานนะ ศึกษาเพลงพื้นบ้านในท้องถิ่นเราค่ะท้องถิ่นไทยหล่มเนี่ยอ่าไปมีเพลงอะไรบ้าง เอาเอาพื้นบ้านของเรานะเอาในไทยหล่มก่อนเนี่ยชื่อเพลงอะไร ที่เป็นเพลงของ ไทยหล่มเราไม่ใช่เพลง ไทยทางอื่นนะเอาเพลงไทยหล่มมีไหมนะคะให้เขียนลงที่หน้าสองร้อยสิบเอ็ดนะคะแบบฝึกหัดหน้าสองร้อยสิบเอ็ด ก็คือชื่อเพลงอะไรแหล่งข้อมูลได้มาจากไหนนะคะนิยมร้องในโอกาสอะไรไม่ใช่เพลงม้าโรงเรียนนะ <laughs> เพลงพื้นบ้านเหตุผลที่ชอบเพลงนี้เพราะอะไรแล้วก็เขียนเนื้อเพลงลงนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารับรองความสนุกแน่นอนลุกขึ้นเต้นใส่ชุดหางเครื่องรอได้เลยช่าๆๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะอย่าลืมสวมแมสดูแลตัวเองล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ปลอดภัยมาพบกันวันเปิดเทอมคุณครูรอวันนั้นแทบใจจะขาดแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ